เฮ้ย ทำไมฉันลืมอีกแล้วอ่ะ
อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ
พวกเธอก็เคยเป็นเหมือนกันไหม ทางกลับบ้านทุกวัน แต่ทำไมฉันลืมอ่ะ ช่วงนี้ ฉัน เป็นอะไรก็ไม่รู้ ลืมทางกลับบ้านบ่อยมาก แปลกจัง
คุณเปิ้ล คุณเป็นโรคอัลไซเมอร์
ฮะ อะไรนะคะ
อัลไซเมอร์ครับ
โรคอะไรนะคะ
ในอนาคตอาการลืมจะรุนแรงมากขึ้น และความทรงจำจะค่อยๆหายไป
ฉัน อายุเท่าไหร่เอง 27 เองนะคะ จะเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้อย่างไร
เป็นไปได้สิครับ
แล้ว ฉันต้องทำอย่างไรอะคะ
มันเป็นโรคเกี่ยวกับสมอง ต่อให้ร่างกายของคุณปกติ แต่สมองของคุณเริ่มเสื่อมถอยแล้ว คุณจะค่อยๆลืมทุกอย่าง เพื่อน ครอบครัว และแม้กระทั่งตัวคุณเองก็ตาม
เมียส่งกับข้าวมาให้ด้วยเหรอ อ่า อุ้ยเปิดอีกเปิดอีกเปิดเปิด เฮ้ยเมียใจดีจังมีเตรียมมาเผื่อผมด้วย
จริงหรือครับ เป็นของคนอื่นหรือเปล่าครับ ไม่น่าใช่ภรรยาของผมนะครับ ถูกต้องแล้ว ภรรยาของคุณนั่นแหละ
หมอบ้าไปแล้ว
เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
พูดไปได้ยังไง เอาความจริงไปบอกคนไข้เนี่ยนะ
ต้องบอกสิ คนไข้จะได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้ไง ใช่ไหม
แล้วถ้าหมอวินิจฉัยผิดล่ะครับ
ไม่ผิดหรอก
แน่ใจใช่ไหมหมอ
ถ้าคุณไม่เชื่อผมก็ลองไปหาหมอที่โรงพยาบาลอื่นสิ มีอะไรครับ
พี่เอคะ
เรา กลับมาคบกันเหมือนเดิมได้ไหม
พี่หมายถึงอะไรอะคะ ฉันไม่เข้าใจ
ฮะ ป้อน
รู้แล้วใช่ไหม
รู้อะไร
ฉัน เป็นโรคอัลไซเมอร์ไง เราเลิกกันเถอะ
พูดอะไร
ที่คุณพูดถูกแล้วนะ ความสุข อยู่กับเราได้เพียงชั่วคราว
หมายความว่าไง
ทุกสิ่งทุกอย่างจบแล้ว จะมีความสุขได้อย่างไร ในเมื่อความรักคืออะไร ฉันก็จำไม่ได้ คุณไม่จำเป็นต้องทำดีกับฉัน เพราะยังไง ฉันก็จำอะไรไม่ได้
แต่ผมจะจำคุณได้เสมอ ความจำผมยังดีอยู่นะ อืม ร้องทำไม ผมบอกแล้วไง ผมจะจำแทนคุณเอง ผมอยู่นี่ไง ถ้าคุณลืมทุกอย่างแล้ว เราก็มาเริ่มกันใหม่อีกครั้ง อย่างนี้ไง เริ่มจีบคุณอีกครั้ง เหมือนวันที่เราเจอกันครั้งแรก คุณก็จะกลับมารักผมเหมือนเดิม
คุณมองฉันสิ อีกไม่นาน ฉันจะจำอะไรไม่ได้เลย แม้กระทั่งคุณ ที่อยู่ข้างๆฉันตลอดเวลา ในความทรงจำฉันจะไม่มีคุณอยู่ แม้กระทั่งตัวฉันเอง เข้าใจใช่ไหม ไม่มีความทรงจำ ชีวิตก็ไร้ความหมาย
ผมชื่ออะไร
คุณชื่อท็อป
แล้วคุณล่ะ
ฉันชื่อเปิ้ล ดีจัง รู้สึกดี
อืม
กลับมาเร็วๆนะ ใครคะ กินข้าวยัง ฮะ
เดี๋ยวก่อน คุณจำเรื่องที่เกิดครั้งที่แล้วได้ไหม
ฮะ อะไรนะ ฉันแต่งงานแล้วเหรอ
อ้าว ก็คุณแต่งงานแล้วไม่ใช่เหรอ
คุณเอ คุณเป็นอะไรไป จะทิ้งฉันไปอีกเหรอ อย่าทิ้งฉันไปนะ
ป้อน คุณเป็นอะไรไป ตั้งสติให้ดี ตั้งสติ เป็นอะไรไป ป้อน ป้อน
เขาคือใคร
ผมไปทำงานแล้วนะ
คุณเอ
หืม
รักนะคะ
เหมือนกัน
ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษจริงๆนะคะ ฉันไม่อยากจากคุณไป แต่ไม่มีทางเลือก คุณร้องไห้อยู่ใช่ไหม ฉันไม่อยากให้คุณต้องร้องไห้เพราะฉันอีกต่อไป ฉันอยากทำให้คุณมีความสุข แต่ก็ทำไม่ได้ คุณท็อป รักนะ ฉันรักคุณมากนะ อย่าเข้าใจฉันผิด ฉันรักแค่คุณคนเดียว คิดถึงแต่คุณ นึกถึงแต่คุณ มีเรื่องราวที่อยากบอกเยอะแยะมากมาย แต่เวลามันน้อยเกินไป เกินกว่าที่จะจำทั้งหมดได้ ฉันรักคุณ แม้ฉันจะจำอะไรไม่ได้ อย่างน้อย ขอแค่ให้ความทรงจำ ฉันจำคุณได้ก็พอ อยากให้คุณรู้ไว้เสมอ ว่าฉันรักคุณ ขอโทษ ที่ต้องจากคุณไป รักคุณตลอดไป ไม่ต้องตามหาฉันนะ
หลังเปิ้ลจากไป6 เดือน ผมพยายามตามหาเธอทุกวัน จู่ๆวันหนึ่ง มีจดหมายจากเปิ้ลส่งมาหาผม ทำให้ผมพอทราบว่าเธอไปอยู่ที่ไหน แม้เปิ้ลจะห้ามไม่ให้ผมตามหาเธอ แต่เพราะความรักที่ผมมีต่อเธอนั้น ผมจึงรีบเดินทางทันที รู้ไหม ผมเป็นใคร
คุณ คือใครคะ
ผมท็อปครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ผมหวังไว้เสมอว่า เมื่อความทรงจำของเปิ้ลกลับมา ผมจะบอกรักเปิ้ลอีกครั้ง
คุณ ท็อปใช่ไหมคะ
ใช่ เปิ้ล รักนะ
ขอบคุณที่ติดตามจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ